สวัสดีค่ะ ช่องรัตนานาควงค่ะ วันนี้จะมาพามาดูสวนทุเรียนนะคะ หมอกข้างบนนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เรามากันประมาณ9 โมงเช้านะคะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมค่ะ ระหว่างทางเดินขึ้นไปนะคะ ก็จะมีต้นแก้วมังกรนะคะ ต้นมะละกอค่ะ หมอกกำลังสวยเลยนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอดูพริกก่อน นี่คือพริกขี้หนูสวนเราค่ะ เต็มต้นเลยนะคะ นี่คือมะละกอของเราค่ะ นี่คือต้นทุเรียนของเราค่ะ คือต้นทุเรียนของเราค่ะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่แล้วค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกที่สวนของเรามีทุเรียนกินนะคะ มีหนึ่งต้นค่ะที่ติด ลูก 7 ลูกค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็น ต้นมะละกอ ก็จะมีกล้วย มี ต้นกาแฟแซม นี่ค่ะ ต้นทุเรียนของเรา มะละกอก็ดกดกค่ะ ข้างบนนั้นคือ วิวเขาสวยๆนะคะ ข้างนี้ก็จะเป็นสวนยางของเราเองค่ะ มันก็จะเป็น ต้นทุเรียนค่ะ ทุเรียนหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นทุเรียนของเราค่ะ เราปลูก ฟักทองแซมไว้ด้วยนะคะ พื้นที่ว่างตรงไหนเราปลูกเรียบค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ต้นลองกองนะคะ ต้นนี้คือต้นลองกอง นี่ค่ะคือต้นทุเรียนของเรา ตัดลูกไปแล้วค่ะ เดี๋ยวปีหน้าจะพามาชมสวนตั้งแต่ตอนเริ่มเป็นดอกเลยนะคะ คอยติดตามชมนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะมี สายยาง เอาไว้ให้น้ำค่ะ นี่ค่ะมีต้นพริกด้วย เกิดทุกที่ค่ะที่มีความชุ่มชื้น นี่ก็จะเป็น ต้นฟักทองค่ะ กำลัง เป็นเครือยาวเลยนะคะ นี่ค่ะ ชมบรรยากาศกันนะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นทุเรียนของเรา เราก็จะปลูกกาแฟแซมด้วยนะคะ นี่คือต้นกาแฟ นี่คือต้นฝรั่งค่ะ ก็จะเป็นลูกติดลูกเยอะเลยค่ะ ยังไม่ได้ห่อนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาห่อเนาะ นี่กำลังเป็นดอกเลยค่ะ สวยไหมคะ นี่ต้นกาแฟของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้ติดตามชมกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะทำคลิปอะไรออกมาให้ชมให้ดูกัน ฝากติดตามช่องรัตนานาควงศ์กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ